นี่ก็จะมาสอนโหลดเกม Garry's Mod ของแท้นะ ซึ่งคุณต้องไปโหลดเกมแอป Hub มา เกม Hub อะ ไปโหลดมา ไปโหลดมาจากนี้ เกม Hub นี่ให้ทุกคนพิมพ์มาว่าเกม Hub นี่ แล้วเข้ามาแอปนี้ นี่นะ ก็กดเข้ามา แล้วทุกคนก็ทำการดาวน์โหลด กดตรงนี้ แล้วก็อันนี้ มา อันนี้ กด Z กดดาวน์โหลด เนี่ย ทุกคนอะมันก็จะมี แล้วทุกคนก็ติดตั้งไปเลย แต่ทุกคนก็ต้องดาวน์โหลดไอ้อันเนี้ยมา เนี่ยแอปไอ้อันเนี้ยมา แล้วทุกคนก็แตกไฟล์มาไว้ตรงนี้ตรงเดียว มาได้ไงวะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู แต่ถ้าเกิดโหลดธรรมดามันจะไม่ขึ้นว่า Garry's Mod EXE คุณต้องเปลี่ยนชื่อเท่านั้น ไม่งั้นคุณจะเล่นไม่ได้ ทำตาม มาผมเอาให้ดูแป๊บ มันจะขึ้นคำว่า HL2 แบบนี้ ก็กดค้างตรงนี้ แล้วก็กดคำเปลี่ยนชื่อ Gmod Garry's Mod Garry's Mod Garry's Mod แล้วกดตกลงแค่นี้ แล้วทุกคนก็เข้ามาในเกม Hub มา ผมขึ้นให้ดูแป๊บ ปกติคุณเข้ามามันต้องใส่รหัส Steam เมื่อคุณใส่เสร็จอะ นี่ คุณอะก็ทำตามผมนะ นี่ มันจะขึ้นคำนี้ว่า IMPORT PC Game กดเข้าไป เรียกคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็เข้ามาในไฟล์นี้ แล้วทุกคนก็กดตรงนี้ไป คำว่า Zero File เนี่ยคำกดตรง A อะ แล้วทุกคนก็กดออกนะ แล้วทุกคนก็เล่นได้แล้ว แค่นี้ครับ ง่าย ง่ายไหมสำหรับทุกคนอะทุกคนก็ว่าง่ายนะ อันเนี้ยก็คือง่ายสุดแล้วนะ เนี่ย เมื่อทุกคนไม่เปลี่ยนชื่อ มันก็จะเป็นเกม Half-Life 2 นี่แต่ผมเล่น Gmod ไง <coughs> ก็แค่นั้นแหละวิธีเล่นมันง่ายๆมันจิ๊บจิ๊บ ไม่ต้องไป มงไม่ต้องเสียตังอะไรเลย แค่นี้แหละ เกิดคุณแบบอยากแบบได้ของแท้โปรโมชั่นอะแบบดีกว่านี้ ไปซื้อเลย ไปซื้อเลยครับ ผมอะก็ทำได้แค่ผมก็สอนได้แค่นั้นแหละ ผมก็สอนได้แค่นั้นแหละ คนที่มีความรู้กับผมอะ คนที่ไม่มีความรู้ก็ใช้วิธีนี้แหละ ง่ายสุด นี่นะซึ่ง ไม่เสียตังค์ แต่แค่ต้องโหลดไฟล์เฉยๆ มีใครว่าคุ้มบ้าง ผมว่าคุ้มนะ ไม่เสียตังค์ได้ฟรี แบบเนี้ย ที่อื่นไม่มีหรอก ที่อื่นไม่มีนะ แถมดีด้วย แต่ถ้าเกิดเกมหับโดนลบอะผมร้องไห้อะ มันเป็นเกมที่ดีมากอะ ดีสุดแล้ว สำหรับผมอะ ดีโคตรโคตรอะเกมหับอะ ผมทุ่มเททำคลิปทุกวัน ผมทุ่มเททำคลิปทุกวันมันไม่มีใครเชื่อเว้ย หมายถึง TikTok นะผมทุ่มเทมาก แต่ ความฝันของผมล่มสลาย เพราะเรื่องเนี้ย ความฝันของผมล่มสลายเพราะผม เฟซใหม่อะโดน ระงับนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดอะผมก็โดนแล้วครับ ซึ่งนะ Facebook ไม่ปลอดภัยแล้ว โดนบ่อยมาก เพราะรหัสเฟซผมรั่วนะ ก็เลยโดน รหัสเฟซรั่วไหลอ่ะ ซวย แต่ผมที่ผมขอแนะนำอ่ะก็คือ อย่าไปให้รหัสเฟซใครเล่นเลย นี่ครับ แต่ Gmod อะนะของแท้ แต่ GeForce Now ยากเกินไปนะ ซึ่งก็ใช้วิธีนี้ดีกว่า GeForce Now มันยาก GeForce Now มันเล่นไม่สะดวกเท่านี้แหละ แต่ GeForce Now อะเล่นยากกว่า แถมอันเนี้ยผมแนะนำดี ฟรี ไม่เสียตังค์ แถมแค่โหลดแค่นี้ก็ได้แล้ว นั่นแหละ ที่ผมชอบเล่นอ่ะอ๋อนั่นแหละ แต่ผมขอ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายเด้อ